ครับ กราบสวัสดีช่วงแรกยามเย็นของวันที่ 28 ตุลาคม พ.ศ. 2568 กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็สินำพาพ่อแม่พี่น้อง มาเลือกซื้อเลือกชมงัวครับพี่น้องครับแล้วก็มารีวิวเพิ่มมื้อเช้าก็ลงคลิปไปแล้วครับพี่น้องครับ ก็มีพ่อแม่พี่น้อง หลายๆท่านโทรมาหาว่า ถ่ายตอน งัวกินหญ้าให้เมืองแหน่แล้วก็โทรมาถามว่างัวนิสัยดีบ่ขอตอบเลยครับพี่น้องครับงัวกินหญ้าดีแล้วก็นิสัยดีบ่ฟืดบ่ฟัดผูกลามได้ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ส่งฟรีให้200กิโลเมตรเช่นเดิมครับพี่น้องครับ แล้วก็บริการเก็บเงินปลายทาง นอกเหนือจาก200กิโลเมตรทางผู้ซื้อก็ต้องออกค่ารถซอยทางผู้ขายด้วยครับพี่น้องครับ ขอฝากเบอร์โทรไปก่อนครับถ้าท่านใดชื่นชอบสนใจอยากได้ไปเลี้ยงก็โทรมาหาผมได้ตลอด24ชั่วโมงนะครับ 065-207-6884 พิกัดที่ตั้งคอกวัว ตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ด ครับพี่น้องครับคลิปนี้ผมสิขายยก5ตัวด้วยครับพี่น้องครับ5ตัว6หัวใจรุ่นทองหนึ่งในราคาหมองขายได้เลยครับพี่น้องครับ เอา 30,500 บาทพ่อครับพี่น้องครับให้หลายก็นี่ก็บ่เอาให้น้อยก็นี่ก็บ่ขายครับพี่น้องครับ มาเมืองท่านสิได้งัวแบบใดหาตัวหัวใจ รุ่นทองหนึ่งมาเมืองแม่นี่ครับเป็นแม่เยอะแยกลูกเคยมีลูกมาแล้ว2ตัวงัวสดๆสูง125บวก อาจจะของเก่า ก็บอกว่าทำมาแล้วเดือนกว่า ผมตีให้รุ่นทองครับเพราะว่าตัวนี้ผมไม่ได้ตรวจตัวได้ตรวจผมติประกันให้ครับนี่ครับ เดี๋ยวตัวเมียซีผมเลยครับพี่น้องครับ นี่ตัวที่หนึ่งเนี่ยมันจะจัดครับพี่น้องครับเป็นงัวไทย ถ้าบ้านผมก็เรียกงัวไทยไก่ไทยกลางบ้านเฮาครับพอมันมีน้ำมีเบือมีลึงไหมครับพี่น้องครับ นะครับ ให้มันชัดๆครับพี่น้องครับ แล้วก็ แม่สาวไก่ผสม สูงเมตร25บวกลบ2หัวบวกครบเครื่องไก่ความว่าไก่ผสมก็16 17 เดือนแล้วครับพี่น้องครับไปเลี้ยงอีกจังน้อยก็สิใกล้ได้ผสมแล้วครับพี่น้องครับนี่ครับแม่สาวแม่นี่ แล้วก็ตัวผู้อายุ 5-6 เดือนนี่ครับ งัวแขนล่าขาเกินแข็งแรงทุกตัวครับพี่น้องครับ แล้วก็แม่สาว อายุขวบกว่า นี่แม่นี่ครับแม่สาวอยู่ขวบกว่า แล้วก็แม่ท้อง4 เดือนแม่นี่ประกันท้องให้เพราะว่า ไปตรวจเศร้าท้องเรียบร้อยแล้วครับเพราะว่าผมไปซื้อคนขายบ้านของผมนี่ในราคาประกันท้องมากครับผมก็เลยเอาหมอไปตรวจอยู่คอกเพิ่นก็เลยได้ประกันท้องให้พ่อแม่พี่น้องรู้จักว่ามันท้องจริงครับท้อง4 เดือนครับ ท้องพอคุ้มคอแล้วครับนี่ครับสูง เมตร 30บวกลบ นี่ครับก็มี FC คอมเมนต์มาว่าวัวไทยสูงเท่าไหร่ ผมก็บอกเนี่ยทุกคลิปอยู่ครับพี่น้องครับถ้าขาดตกบกพร่องหม่องใดก็ต้อง กราบขออภัยในการให้ข้อมูลครับพี่น้องครับ นี่ครับ 30,500แล้วครับ งัว5 โตครับ ส่ง200 กิโลครับย้ำเบอร์โทรทีหนึ่งครับ065-207-6884พิกัดที่ตั้งคอกวัวตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ด นี่ครับแม่นี่ก็ หนาด่างหางดอกแต่ว่ามันก็บ่เป็นหยังครับมันสอดครับแต่มันตามตำรา โบราณก็ถือว่าเป็นงัวสอด หัวออกหางครับเลี้ยงได้ครับพี่น้องครับ ถ้าเพิ่นถือจริงๆตามหลักกะ ตามที่ผู้เฒ่าโบราณเว้ามากะอันนี้ก็บอกตามเพิ่นเนาะครับพี่น้องครับเกิดไม่ใหญ่รุ่นถ้าผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยครับ ถ้าด่างตัวหน้าบ่ด่างหลังน้ำนี่แสดงงัวบ่สอดครับอันนี้งัวสอดด่างหน้าด่างหลัง นี่ครับแม่นี่ท้อง4 เดือนประกันท้องครับ นี่ผูกล่ามได้จับใบได้ทุกตัวครับพี่น้องครับกินยาดีครับ 30,500ครับ เดี๋ยวถ้าเกี่ยวเขาเดือนนี้แล้วก็ปรับราคาขึ้นเองครับเดี๋ยวผมจะปรับขึ้นเองครับ เพราะว่าขึ้นมองได้มองว่า มันหางัวยากครับแถวบ้าน หางัวยากจากของเพิ่นมีงัวแล้วเพิ่นก็บ่อยากขายเพิ่นมีหม่องเลี้ยงนะครับพี่น้องครับ นี่ครับขึ้นก็ขึ้นบ่หลายบาทแล้วครับขึ้นตามสมควรตามเวลาแหละครับพี่น้องครับ แต่ว่าถ้าซื้อเดี๋ยวนี้ผมเอาแชร์ 30,500แล้วครับ5 โต6หัวใจรุ่นทองหนึ่ง ได้ตัวเมีย4ตัวผู้หนึ่งครับในท้องอีกหนึ่ง ท้องแท้ 100% ครับพี่น้อง มึงชัดๆไปซาน้ำกันครับพี่น้องครับ เราย่างการซื้อขายกะ อันนี้ต้อง ขอวิงวอนขอความเห็นใจครับพ่อแม่พี่น้องครับ ก่อนที่ซื้อปรึกษากันภายในครอบครัวนะครับเห็นดีน้ำกันก็จ้องคอยซื้อนะครับพี่น้องครับ ถ้าไม่เห็นดีน้ำกัน ก็อย่าสะโทษตัวโทษต้มกันครับพี่น้องครับเพราะว่า ถ้าโทษแล้วบ่เอานี่เกิดความเสียหายแก่ผมแน่นอนครับ ผมเรียนไปไกลไปส่งไปหอดแล้วโทษกับว่ารับโทรศัพท์หรือว่ารับแล้วก็บ่เอาถ้าเงินบ่พร้อม คนในครอบครัวบ่พร้อมสถานที่บ่พร้อม อย่าซื่อๆครับพี่น้องครับถ้าพร้อมเพียงเฮี้ยงกัน สิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้ว จัดมาเลยครับพี่น้องครับโทรมาผมก็บริการเก็บเงินปลายทางครับพี่น้องครับนี่ครับใจซื่อใจกันครับพี่น้องครับแม่นไปไกล400-500 กิโลผมก็บ่เคยเรียกเก็บมัดจำก่อนใดๆทั้งสิ้นครับแต่ว่าช่องผมก็เป็นยังบุญอยู่หรอกครับพี่น้องครับ 100% แล้วก็สิบ่มีปัญหาหยังครับพี่น้องครับ ถ้าสิ่งใดผิดพลาดก็ กราบขออภัยครับ พร้อมซอยเหลือพ่อแม่พี่น้องในซื้องัวนำผมอยู่แล้วครับบ่ต้องห่วงครับซื้อนำผมครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้ในเพียงเท่านี้ครับกราบสวัสดีครับ